สวัสดีคนราศีสิงห์ทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าคนราศีสิงห์จะมีความสุขกันนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาหยิบสำรับนี้มาพอดีเลยอะซึ่งหน้าปกคือราศีสิงห์นะคะ <laughs> Strength นั่นเอง อืม ใช้สำหรับสุริยทาโร่นะคะ มาเช็คพลังงาน คนมีคนไม่มีคู่กันก่อน เราไปพร้อมกันคนมีคู่กับไม่มีคู่นะคะ เราราศีเดียวกันนะ อืม คราวนี้เรามาดูกัน ขอดูพลังงานคนที่ไม่มีคู่หน่อยจ้า อืม อ่อนไหว อืม แต่รู้สึกว่าคุณอาจจะมีความเครียด ความสับสน หรือนอนไม่หลับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้อะค่ะ แต่ขอดูหน่อยดิ คนไม่มีคู่บอกตาว่าโสดแบบตะโกนเลยอะ The Fool นะคะ อ่า โอเค บางคนเหนื่อยกับการรอเวลาก็ได้ ที่อาจจะเจอคนไม่ดีมาก่อน แล้วก็ทำให้คุณขาดศรัทธาในเรื่องของความรัก มาโฟกัสที่งานที่เงินดีกว่า มีคู่แล้วมันปวดเศียรเวียนเกล้า มันปวดเฮดนะคะ รู้สึกวุ่นวาย รู้สึกว่าไม่มีความสุข เหมือนกับว่าบางคนนะ เวลามีใครเข้ามา บางคนน่ะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือมันต้องอยู่กันแบบ ลับๆ บางคนเจอคนเจ้าชู้ บางคนเจอตุคนที่มีตัวเลือกเยอะ คราวเนี้ยทุกครั้งเลยที่ตาจะบอกทุกคนนะคะ เวลาคุณเจอคนเฮงซวยอะ เอาง่ายๆมันตรงไปตรงมา ถ้าเราต้องการคนแบบไหน ให้เข้ามาในชีวิต ต้องถามตัวเองว่า เราเป็นคนแบบนั้นหรือยัง ถ้าเราอยากได้คนที่รักเรา วันนี้เรารักตัวเองหรือยัง ถ้าเราอยากได้คนที่ ไม่เจ้าชู้อ่ะ คุณเจ้าชู้ไหมถ้าคุณบอกถ้าคุณบอกแต่ว่าไม่เจ้าชู้ แสดงว่าคุณมีทริกเกอร์ ตอนเด็กๆ พ่อแม่คุณหรือคนอื่นที่มาฝังหัวคุณ อาจจะเป็นหมอดู อาจจะเป็นคนอื่น หรือที่ยังไม่มีแฟน เพราะว่าคุณอาจจะยังเลือกอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ายังเลือกอยู่ ก็ไม่ต้องรีบ คนคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน อืม แต่ถ้าบางคนเนี่ยมีความเครียดบางอย่าง เจอแต่คนไม่ดีเลย คุณต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองได้แล้วอะค่ะ ทำไมนะ ทำไมฉันถึงเจอแต่คนเจ้าชู้ ทำไมฉันถึงเจอแต่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สำหรับบางคน สำหรับบางคนก็มีอยู่คนเดียวก็ดีแล้วค่ะ แต่ว่าตาเห็นเก้าดาบเนี่ย มันดีจริงๆใช่ไหม อืม หรือเก้าดาบกับห้าไม้เท้ามันอาจจะเป็นความรู้สึก ของคุณที่มีต่ออย่างอื่นก็ได้ อืม ประมาณนี้นะคะ ตาขอเช็คพลังงานคนที่มีคู่หน่อย เก้าถ้วย โอ๊ย ไพ่หน้าปก คุณอดทนอยู่กับอะไรอ่ะ อืม บางคนแต่งงานแล้วอ่ะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ตาขอดูเซตนี้หน่อยนี่ อ๋อ บางคนเป็นคู่จริงจังแต่งงานจดทะเบียนอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ ไม่สวยงามเท่าไหร่ อาจจะจับได้ว่าเจ้าชู้ อาจจะจับได้ว่า หรือว่าตัวของคุณเองอะดันไปรู้สึกกับคนอื่น ที่เขาเพิ่งจะกลับเข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็พยายามที่จะควบคุมอยู่ เออ สมมุติถ้าเป็นตัวคุณก็คือ มีคู่ไปแล้วนะ แต่งงานสมมตินะคะ แต่งงานไปละ จดทะเบียนไปแล้วก็ได้สำหรับบางคน แต่ว่าคู่ที่มีอยู่ คุณเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนน่ะ มันเริ่มจะไม่รู้สึก มันเริ่มจะไม่โอเค แต่อาจจะยังมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณขยับได้ยาก มันอาจจะต้องใช้เวลาในการรอนะคะ เช่น เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร คุณก็ต้องอยู่กับความสัมพันธ์นี้ไป สำหรับคนที่คุณเป็นคนที่ต้องเลือก หรือว่ารู้สึกกับคนอื่นมากกว่า คุณไม่อยากทำให้เขาเสียใจ เพราะมันเป็นครอบครัวเดียวกัน คราวเนี้ย ตาจะบอกว่าเวลาที่คุณอยู่กับใครเนี่ย แล้วคุณไม่ได้รู้สึกแล้วอะ แต่คุณคิดว่า เอ้ย เขาไม่ได้ผิดอะไรนะ เขา เราก็ไม่ต้องเลิกกับเขาก็ได้อะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้สึก มันแปลว่าเราไม่ซื่อสัตย์นะคะ เหมือนกับว่า คุณกำลังสร้างกรรมเพิ่มกับคนเนี่ยอยู่ ในมุมของเราอะ ในมุมของคุณที่มองกับในมุมของข้างบนน่ะ คือคนที่ดูแลคุณน่ะ จริงๆเขาอาจจะไปเจอคนที่ดีกว่านี้ <laughs> ไม่ใช่ พูดใหม่ บางทีเขาอาจจะไปเจอคนที่เป็นคู่ของเขาอีกคนนึง แต่คุณดัน ดึงเขาเอาไว้เพราะว่าคุณสงสารเขา แต่คุณไม่ได้รักแล้วนะ เออ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่สำหรับคุณนะ ที่มีคนในใจ แต่ถ้าคุณบอกตาว่า คุณตาเราอะโคตรรักเดียวใจเดียวเลย แต่มันน่ะเจ้าชู้ แต่ก็วนกลับมาหาเราทุกที หรือก็วนกลับไปหาเขาทุกที อันเนี้ยมันคือ toxic ละ คุณก็ต้องอยู่ที่คุณว่าคุณจะเอาไปวางตรงไหนอะ ถ้าคุณรอ คุณจะรอใครให้มาช่วย เราต้องไปด้วยตัวเองนะทุกคน เออ อันเนี้ยมีสองแบบเนี่ยที่ตาเห็น อืม ตาขอเช็คพลังงานของคนมีคู่ คุณมองเขายังไง เขามองคุณยังไง คุณมองเขายังไงคะ รู้สึกกับเขายังไง ตาไม่รู้ว่าคุณหมายถึงใครนะ ตาจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ คุณมองเขายังไง เขามองคุณยังไง โอ้โห The Devil เลยเหรอ The Devil โอเค อาจจะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะที่ทำงาน คุณมองเขายังไง เขายังเด็กอยู่ใช่ไหม เขาน่าจะต้องเรียนรู้ชีวิตอีกเยอะเลย หรือคุณเด็กกว่าก็ได้อะ เอาเป็นคุณมองเขายังไงก่อน เขาเป็นคนที่ดูใจดีจังเลย เป็นคนที่ดูโดดเด่น อาจจะหน้าตาดี หรือเป็นคนที่เข้มแข็งจังเลย ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ ขยันทำงานหาเงิน เป็นคนที่ทุ่มเท แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลย เออ ถ้าคุณไปเรียนรู้ว่าเขาสู้ชีวิตมา คุณอาจจะเป็นคน support เขาก็ได้ หรือเขา support คุณก็ได้นะ แต่ในมุมของเขาที่มองคุณน่ะ คุณแต่งงานแล้วหรือเปล่า คุณมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่า เขาห่วงคุณนะ เออ เขาห่วงคุณนะ คนเนี้ย แต่มันจะทำอะไรได้ถ้าคุณมีคู่ไปแล้วอะ เขาก็ต้องอยู่ในที่ของเขา ได้แต่คิดมาก The Devil เก้า เก้าไม้เท้า The Moon เนี่ย โคตรจะคิดมากเลยอะ โคตรจะอ่อนไหวเลย อืม เดี๋ยวนะ อันนี้คือธนู เอ่อ มังกรเนาะ อืม คิดมาก กลัว เป็นกังวลนะคะ แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือแอบรู้สึก อืม คราวนี้มาดูกันว่าความรักคนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน คนไม่มีคู่เป็นไงจ๊ะ คืออะไรอะ ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้คุณเหนื่อยใจ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ หรือเขาเคยอยู่ในชีวิตคุณแล้ว แล้วคุณก็หนีเขามา แล้วคุณก็หนีไม่พ้น อาจจะเกี่ยวกับต่างชาติ อาจจะเกี่ยวกับออนไลน์ มีการติดต่อกลับมา อืม มีการวนกลับมา ระวังความเหนื่อย หรือ หรือ น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน <laughs> ก็ได้ เออ น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ คิงไม้เท้าเด็กถ้วยเนี่ย แต่คุณต้องดูพลังงานตัวเองก่อนนะคะว่า ถ้าจะเจอคนศีลเสมอคนดีจริงๆ เราเป็นคนนั้นได้ยัง ถ้ายังไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่จริงอ่ะ เราจะไปเอาคนจริงมาได้ไงไม่ได้ มันก็จะเปลือก เช่นเราบอกว่าเรารักตัวเองอ่ะ แต่เรายังไม่ซื่อสัตย์ เรายังยอมคนอื่นอยู่เลยอ่ะ คุณก็จะไปดึงดูดคนที่มี มีความเป็นตัวคุณเข้ามา ดึงดูดได้อยู่แล้ว แต่อาจจะดึงดูดคนที่คุณไม่อยากได้ แต่คุณยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เป็นพลังงาน คุณอาจจะยังไม่เห็นตัวเอง หรืออาจจะยังไม่ได้ไปเจอว่าคืออะไรวะคุณตา inner child คืออะไรอะ อะไรเงี้ย มันต้องมาเจาะ อืม หรือใช้สมาธิเพื่อจะเจาะ ตามีขายคอร์สสมาธิความรักนะคะ อืม ขายของสองวิ อืม บางคนจะวนกลับมาแล้วคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย นะ มีข่าวมา มาไวด้วย มันเป็นไพ่ของการติดต่อ สองใบนี้เลยอะ หรือมันวนกลับมาในความคิดก็ได้นะ ขอดูคนที่มีคู่หน่อยค่ะ โอ้โห The Tower นี่คือไปไม่พ้นคุณเลย ทำไมมีคนที่แบบดูทีเล่นทีจริงไม่ดูมั่นคงเลยเป็น The Sun นะ มันมากับห้าเหรียญนะเนาะ คนที่มีคู่เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ไปรับรู้มา หรือความรู้สึกข้างในใจคุณลึกๆอะมันมีความกลัวบางอย่าง ซึ่งคุณอะไม่มั่นใจว่ามันไอสิ่งเนี้ยมันจริงไม่จริง แต่คุณกลัวทุกวันเลย ไอ้ความกลัวของคุณนั่นแหละ มันจะไปดึงให้เห็นอะไรบางอย่าง ให้เกิดขึ้น แต่มันเกิดจากความกลัวของคุณ เหมือนคนกลัวว่าแฟนเรามันจะเจ้าชู้ไหมอะ มันก็เจ้าชู้ได้ เพราะว่าก่อนที่คุณจะคบกับเขาอะ ความกลัวเนี้ยมันมีอยู่มาตั้งนานแล้วอะ ตาเลยบอกว่า คุณเป็นคนยังไง คุณจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามา หรือคุณมีพลังงานของความรู้สึกแบบไหน คุณจะดึงคนแบบนั้นเข้ามา ถามว่า คุณมีปัญหาอะไรบางอย่างแน่ๆเลยอะ แล้วมันเร็วมาก ตาพยายามขยายเนี่ย ระวังความใจร้อนนะคะ อืม ตาขอดูหน่อยได้ไหมว่าแล้วคนที่มีคู่อะ ปัญหามันผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้ แต่ว่าต้องพึ่งคนกลางอะ ที่ไม่ใช่มีคุณกับเขา อืม ต้องมีคนที่ช่วยเยียวยานะคะ ตาขอดูคนที่ไม่มีคู่เพิ่มหน่อย ความรักในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เวลาที่มีคนเข้ามาแล้วคุณรู้ว่าไม่ดี ให้คุณตัดไปเลย อย่าไปอยู่ตรงนั้นนาน เซนส์คุณน่ะ คุณมีอยู่แล้ว ถ้าคุณต้องการคิง แต่คุณอัศวินเข้ามา คุณก็จะไม่เอาอัศวิน แต่ถามว่ามาไหม ถ้าคุณออกจากความไม่ชัดเจนบางอย่างได้เนี่ย ไม่ยึดติดอะ แล้วก็ไปดูใจความรู้สึกตัวเอง ปล่อยวาง เดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง ไปอยู่ในพื้นที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าอะไร เดี๋ยวมันมาเองนะคะ แต่ว่าถามว่าเดือนนี้มัน มันอาจจะมีคนเข้ามา แต่ว่าคุณก็ต้องดูให้ดี คราวนี้ขอดูคนที่มีคู่เพิ่มหน่อยเป็นยังไงต่อ เหนื่อย อัศวินถ้วยคืออะไร อืม ถ้าคุณยังไหว คุณก็จะไปต่อ ไม่ว่ามันจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขาอะไรเงี้ย ถ้าคุณเนี่ยเก้า เก้าถ้วยสามดาบมันมี มันมีแบบเราสองสามคน แต่ถ้าคุณยังนิ่งได้ คุณยังไหวได้ คุณจะอิกนอร์หรือเขาอ่ะ ก็จะไปต่อได้ เหมือนกับปิดหูปิดตาแล้วก็เออ อยู่เงี้ยแหละ อืม ก็เราเป็นครอบครัวแล้วนี่ แต่มันจะอยู่ได้นานไหม ก็ แล้วแต่บุคคลนะคะ อาจจะต้องเคลียร์ต้องคุยนะ สุดท้ายแล้วอะไรที่มัน มันไม่แท้จริงอ่ะ มันจะต้อง จริงแท้แค่นั้นเลยค่ะ ไพ่แนะนำคนไม่มีคู่ค่ะ เดือนพฤศจิกายน ไม่ต้องรอ เดี๋ยวมันมาเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน สำหรับบางคนนะ ไพ่แนะนำคนมีคู่ค่ะ อะไรที่ไม่ชัดเจน คุณอาจจะต้องชัดเจนก่อน ถ้าคุณรู้สึกกลัว คุณจะไม่กล้าทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณไม่กลัว คุณจะตัดได้ อืม คุณจะไม่เลือกเอาตัวเองไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ อืม ไพ่บอกแบบนี้ ที่ไพ่แนะนำหน่อย สองใบ คนราศีสิงห์ ความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนค่ะ คุณมีพลังข้างในที่ทรงพลังมาก หมายเลข สี่สิบสี่ แต่ว่าความกลัวมันครอบคุณไว้อยู่ เอาแค่วันเนี้ย ถ้าใครบางคนยังไม่เคยขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองก่อน สี่สิบสี่ เก้าสิบหก หมายเลขนะคะ ลองขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณที่ฉันยังตื่นมาในวันนี้ใดๆก็ได้ ขอบคุณรถตู้บ้านที่นอนหมอน ว่าไปนะคะ ถ้าคุณอยู่ในคลื่นแห่งความขอบคุณแล้วสำนึกรู้คุณบางอย่างได้ สิ่งดีๆ คุณจะมองเห็นสิ่งดีๆมากขึ้นนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีสิงห์ ความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ